สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับ ทั้งที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะครับ ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับผมเลขท้าย สองตัวนะครับในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเนาะที่เดินดีมานะครับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับตั้งแต่ปีหกสี่นะนะครับตั้งแต่ปีหกสี่นี้ยังไม่พลาดเลยนะครับสำหรับหลักหน่วย ห้าตัวนะครับ ของงวดวันที่สิบหกกันยานะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับผมบอกว่าจะมาหลักหน่วยบนกับล่างนะครับนี่งวดนี้ ในคลิปนี้นะครับจะลงให้ เฉพาะในห้าตัวเลยนะครับของสูตรนี้นะครับจะลงให้เลยนะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับ ไม่บอกสูตรนะครับนะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับ ไม่ ต้องเอาไปคำนวณเองนะครับผมคำนวณจบทีเดียวนะครับ อยู่ที่คน แต่ละคนนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับคุณเอาไปคำนวณคุณคำนวณงวดต่อไปมันก็ต้องตรงกับผมนะครับมันจะตรงกันตัวเดียวกันนะครับไปคำนวณย้อนหลังมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับอ่านะครับแล้วก็ คลิปต่อไปนี้ก็จะเอาสองสูตรนี้มาลงคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเพราะว่าสูตรนี้มันเดินดีนะครับเดินดีมากแล้วก็หลายคนก็บอกสนใจในส่วนของเลขชุดนี้นะครับโอเค นี่ ผมยกมาในหน้าใหม่เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นี่นะครับเทียบให้ดูเลยของปีหกสี่นะครับ นี่ ของปีหกสี่ ไงครับ นี่หน่วยล่าง ห้าตัวนะครับ ที่จริงมันทำมาทั้งบนทั้งล่างนะครับปีหกสี่เนี่ยมาบนเนี่ยหลุดไปงวดเดียวนะครับ นี่แต่ล่างนี่ยังเดินดีอยู่เนี่ยงวดล่าสุดนี่ งวดล่าสุดผลรางวัลก็ออกเก้าสิบนะครับ อืม เก้าสิบนะครับถ้าใครที่ตามนะครับแล้วก็ฟังที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับก็จะพอทราบนะครับไม่ใช่ว่ามาดูช่วงท้ายๆหรือแค่ต้นๆแล้วมาว่าโวยวายอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีนะครับคนประเภทนี้ก็มีอยู่นะครับ อ่า มาดูของวันที่ หนึ่งนะครับผมหนึ่ง ตคนะครับตุลาคมหกสี่นะครับ คลิปต่อไปจะประกบในส่วนของสามสูตรนะครับเข้านะครับของวันนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเข้านะนะครับมันออก เก้าศูนย์นะครับ ผมจะยก สูตรนี้ไปแยกเลยนะครับไปแยกคือสูตรนี้หน้าหนึ่งสูตรนี้หน้าหนึ่งสูตรนี้แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วเอามาประกบกัน เพราะว่าต้องทำหลักสิบใหม่นะครับให้ตรงนะครับมันเข้าแล้วก็หลักสิบมันไม่เข้าเราก็เสียดายนะครับแต่บนก็ยังเดินดีต่อเนื่องครับเนี่ยก็เข้าเห็นไหมครับ เนี่ยก็เข้าไปนะครับก็ถือว่าเข้านะ <coughs> นี่นะครับ ดูงวดนี้สักครู่นะครับ ได้หนึ่งสองสี่หกเก้านะครับ แป๊บนึงนะครับ หนึ่งสองสองสาม หนึ่งสองสองสาม ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสี่หกเก้าหนึ่งสองสี่หกเก้าโอเค นี่นะครับทวนดูแล้วทบทวนดูแล้วนะ ได้หนึ่งนะครับ สอง สี่ หก แล้วก็เก้านะครับผมบอกนะ ตั้งแต่งวดเมื่อกี้ยังเสียดายถ้าใครไม่ได้ตามหรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับก็เอาวันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ วันนี้เน้นนักเน้นหนาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูสี่โมงวันที่สิบหกมาเฉยนะครับทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมนะครับ ตามสถิติที่เขาทำมาก็เขาก็ยังทำได้ต่อเนื่องนะครับ อืมเขาก็ยังทำได้ต่อเนื่อง ดูหนึ่งสองสี่หกเก้าสำหรับ หน่วยล่างนะครับอืม ก็คลิปนี้ก็โอเคนะครับสำหรับหลักหน่วยล่างที่เดินดีสุดๆในปีหกสี่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ